วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอม ในหัวข้อที่ว่า เพื่อนงูพิษที่แสร้งทำเป็นหวังดีแต่ประสงค์ร้าย คนที่ทำตัวเป็นผู้หวังดีแต่ประสงค์ร้าย คือใคร เราก็มาเริ่มกันนะคะ อิติอรหัง ทิพะจักขุ วิโส ทายิ อิติอรหัง ทิพะจักขุ วิโส ทายิ มาใบแรกก็ Secret เลย Secret Agenda เนี่ย ความลับที่ ห้ามพูดให้ใครฟัง เรื่องความลับของบุคคลอื่น ความลับที่สำคัญ ความลับที่อันตราย ความลับที่ถ้าคุณรู้แล้วเนี่ย มันเป็นอันตรายต่อตัวเอง Secret Agenda ก็คือความลับที่จะเป็นอันตรายในอนาคต ไม่ใช่ความลับที่ว่าลูกขโมยตังแม่ หรือว่าความลับที่ว่าลูกเป็นเกย์ Secret Agenda ก็คือความลับที่สำคัญมาก ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย ไม่ใช่ความลับว่าเออผัวฉันน่ะมันแอบเป็นตุ๊ดนะ อะไรอย่างเงี้ย หมายความว่า เพื่อนงูพิษที่เสแสร้งทำเป็นหวังดีกับคุณเนี่ยนะ เพื่อนงูพิษที่ แกล้งทำเป็นรักคุณน่ะ เพื่อนงูพิษที่เสแสร้งแกล้งทำเป็นรักคุณเนี่ย บุคคลผู้นี้เป็นคนที่ คุณยังไม่รู้เลยว่าเขาเกลียดคุณน่ะ บุคคลผู้นี้เป็นคนที่ เกลียดคนแต่ไม่แสดงออก เป็นคนที่ลึกลับ มีความลึกลับในตัวมาก เค้กวันเกิด เป็นโดนัท นักมวย อุกกาบาตถล่มโลก แอสทรอยด์ นักเขียน ก่อนถึงวันเกิดของคุณเนี่ย ก่อนถึงวันเกิดของคุณเนี่ย คุณน่ะจะไปรู้เรื่องไม่ดีของคนอื่นมา คุณจะไปรู้ความลับของคนอื่นมาโดยบังเอิญ ก่อนจะถึงวันเกิดคุณนะ คุณจะไปรู้ความลับของคนใกล้ชิดมาโดยบังเอิญ ว่าคนคนนั้นน่ะ แท้แล้ว แท้ด้วยเนื้อแท้ใจจริงอ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณ ก่อนถึงวันเกิดคุณน่ะ เนี่ย Kept in the dark เนี่ยด้านมืดของมนุษย์ ไปรู้ความลับเขามา ดันเสือกไปรู้ความลับคนอื่นมาแล้วมันเป็น secret ที่อันตราย เช่นเพื่อนบ้านฆ่าคนตายเอาศพไปหมกถังขยะหรือเอาศพไปฝังไว้ใต้ต้นกล้วยตานีในสวนอะไรอย่างเงี้ย ไปรู้ คุณน่ะจะไปรู้ความลับของคนอื่น ซึ่งเป็นความลับที่มันอันตราย เมื่อคุณรู้แล้วเนี่ย คุณห้ามพูดต่อ เพราะมันจะทำให้ตัวเองอ่ะเดือดร้อน คุณน่ะ คุณน่ะไปบังเอิญรู้ความลับของคนอื่น แล้วสิ่งเนี้ยมันทำให้คุณน่ะเดือดร้อน เพราะว่าเพื่อนที่มันเป็นงูพิษที่ว่ามันคอย จะฉกคุณนี่นะ เพื่อนงูพิษคนเนี้ยที่ว่าเขาเขาคิดจะ อ่าจะฉกคุณเนี่ย เขาเป็นคนที่อยากจะเอาชนะคุณมาก บุคคลผู้เนี้ย บุคคลผู้เนี้ยเขาต้องการที่จะชกกับคุณ และต้องชกให้ชนะ คนคนนี้เป็นคนที่ จะทำให้คุณเดือดร้อนเหมือนอุกกาบาตถล่ม คนคนนี้จะทำให้คุณเดือดร้อนเหมือนอุกกาบาตถล่มโลก คนคนนี้มีอาชีพเป็นนักเขียน นักข่าว ครูบาอาจารย์ได้เหมือนกัน คนคนนี้เขามองว่าคุณน่ะไปรู้ความลับของเขา เขาก็เลยไม่ชอบคุณรู้ป่ะ มีคนทำงานในโรงงานด้วยนะ ที่อยากจะคืนดีอ่ะคุณ มีคนที่ทำงานเป็นสารพัดช่าง อยากจะขอยืมเงินคุณ มีข้าราชการ ช่าง คนทำงานในโรงงาน ช่างทาสี เนี่ย ช่างซ่อม ช่างไม้ ช่างปูน ช่างประปา ช่างซ่อมแอร์ ข้าราชการ คนทาสี คนทำงานในโรงงาน มีคนที่ทำงานในโรงงานน่ะ อยากจะคืนดีอ่ะคุณ มีคนที่ทำงานเป็นช่าง อยากจะยืมเงินคุณ คนที่ทำงานเป็นข้าราชการก็อยากจะ หาเงิน หรืออยากจะยืมเงินคุณก็ได้นะ หรือเขาอาจจะแบบอยากจะเหมือนกับคนคนนี้อาจจะอยากยืมเงินคุณ หรือเขามีปัญหาอะไรสักอย่างอ่ะ มีเป็นข้าราชการก็ดีนะ เออ เนี่ย เหมือนกับว่าคุณก็จะได้ปรึกษาเขาได้อะเวลามีปัญหา เนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ย ไพ่ใบนี้คือโซเชียลนะ หมายความว่าไพ่ใบนี้คือ ต้องระมัดระวังการใช้คำพูดผ่านโซเชียล domestic oppression religion ต้องรู้กาลเทศะในการพูดเหมือนผู้หญิงสมัยยุโรปโบราณ ผู้หญิงสมัยยุโรป ก็เป็นกุลสตรี ต้องอยู่ในโอวาทของสามีต้องระวังคำพูด ไพ่เดวิลความอิจฉาริษยา คนที่อิจฉาริษยาคุณน่ะ เขาก็เป็นคนที่ดูยากอยู่นะ คนที่อิจฉาริษยาคุณน่ะ เขาเป็นคนที่เงียบมาก อันเนี้ยเหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบมีมารยาทนะ อดพูด อดพูดเวลาโกรธ เป็นคนที่ขี้อิจฉาแต่ไม่แสดงออก เป็นคนที่ขี้อิจฉาแต่ไม่พูด คุณอาจจะมีปัญหากับคนต่างชาติได้ ทหารตำรวจได้ พวกเด็กแว้นได้ โอ้ไพ่ไพ่ใบนี้คือ กรีดเนี่ยแปลว่าความอิจฉาริษยานะเนี่ย Devil greed เนี่ย ความอิจฉาริษยาที่มันซ่อนอยู่เนี่ยนะมันมหาศาลมากเลยนะ คล้ายกับว่ามีคนอิจฉาริษยาคุณมากจนเขากลายเป็นคนเสียสติอ่ะ มีคนที่อิจฉาริษยาคุณมากจนเขา แบบเหมือนกลายเป็นคนบ้าบออาจจะเป็นเพราะคุณสวยกว่ารวยกว่านิสัยดีกว่าก็ได้ Servant แม่บ้าน อาชีพแม่บ้าน พนักงานทำความสะอาด สาวงาม สาวสวย อาจารย์ ครู มีคนอิจฉาคุณน่ะ เยอะ มีทั้งคนที่เป็นครูบาอาจารย์ สาวสวย แม่บ้าน แม่บ้าน คนทำอาชีพแม่บ้าน สาวสวย ครูบาอาจารย์ เนี่ย มี มีคนอิจฉาริษยา คนที่ คิดจะทำลายกลั่นแกล้งคุณน่ะ ตอนนี้เขากำลังมีปัญหาชีวิตหนักมาก สิ่งที่เขาเคย ตั้งความหวังอ่ะ มันพังทลายไปหมดแล้ว เขาเคยตั้งความหวังแต่มันพังหมดแล้ว คนคนนี้อาจจะเป็นหมอดูเป็นร่างทรงได้ มีเป็นผู้ชายได้ เป็นผู้หญิงได้ เป็นผู้ชายได้ โอ้ นี่ ชาวไร่ ชาวนา ชาวประมง คนที่ทำอาชีพ ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ ปลูกผัก อะไรอย่างเงี้ย มีแบบเป็นคนที่เกลียดคุณมาก แต่ว่าไม่แสดงออกว่าเกลียด Secret Society สมาคมลับกลุ่ม มีคนตั้งกลุ่มสมาคมลับๆขึ้น มีคนตั้งกลุ่มไลน์ลับๆขึ้น มีคนตั้งกลุ่มไลน์ลับๆ มีคนตั้งกลุ่มสมาคมลับๆขึ้น แล้วกลุ่มเนี้ยจะเป็นกลุ่มที่แบบชอบนินทาคนนั้นคนนี้ เป็นกลุ่มที่แบบทำอะไรเนี่ย เป็นคนขี้คุก กลุ่มเนี้ยทำงานผิดกฎหมาย แล้วเขาเหมือนเขาต่อต้านคุณ เนี่ย โอ้โห ชัดเลย เขาชอบแอบสอดส่องคอยดูชีวิตของคุณอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่คุณนึกไม่ถึงอ่ะ ก็คือคนที่แบบเขาเป็นคนที่เงียบที่สุดอะ แต่ว่าเป็นคนที่อิจฉามากที่สุด เป็นคนที่พูดน้อยที่สุด เป็นคนที่ไม่เคยด่าคุณ เป็นคนที่เงียบที่สุด เป็นคนที่พูดน้อยที่สุด เป็นคนที่นิ่งที่สุด แต่ก็เป็นคนที่ร้ายกาจที่สุดด้วย แล้วก็มาดูสรุปกันนะคะไพ่ดีอ่ะ คนคนนี้มีครอบครัวแล้วนะ คนที่ คนที่ทำตัวเป็นงูพิษ คนที่ทำตัวเป็นผู้หวังดีที่ประสงค์ร้ายคุณเนี่ย อายุมากกว่าคุณ มีครอบครัวแล้ว แต่งงานแล้ว มีตังค์ เขาต้องการที่จะเอารัดเอาเปรียบและฉ้อโกงคุณ ต้องการที่จะกลั่นแกล้งคุณ ต้องการที่จะโกงคุณ ต้องการที่จะทำให้คุณเนี่ยลำบาก เป็นเพื่อนเก่า เป็นเพื่อนเก่านะ คนนี้เป็นเพื่อนเก่า ตอนนี้เขากำลังป่วยอยู่ หรือคนคนนี้กำลังมีปัญหา สุขภาพอ่อนแอ ต้องไปหาหมอทุกปี ไปหาหมอทุกเดือน เขากำลังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ บุคคลผู้นี้กำลังไม่สบายอยู่ เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ เขามีครอบครัวที่ดีด้วยนะ คนคนนี้ เขาได้สามีที่ร่ำรวยอ่ะ เหมือนกับว่าคนคนนี้ ได้สามีที่รวย เป็นเพชร มีตังใช้ มีเงินแจกชาวบ้าน เขาชอบไปวัดทำบุญนะ แล้วเขาก็อยากจะศึกษาธรรมะ อยากจะพาแม่ไปโรงพยาบาล อยากจะคืนดีกับคุณเหมือนกัน คนคนนี้เขาก็อยากจะคืนดีกับคุณนะ อยากจะพาแม่ไปโรงพยาบาล อยากจะไปหาพระเกจิ อยากจะไปทำบุญที่วัด อันนี้คือจุดจุดจุดที่ว่าอยู่ในใจเขาอะ เขาก็คิดว่า สิ่งที่มันซ่อนอยู่ในใจของคนคนนี้ เขาก็คิดว่าเหมือนคุณก็เป็นเพื่อนเก่าเขาคนหนึ่งอะ เขาคิดว่าคุณก็เป็นเพื่อนเก่าเขาคนหนึ่งอะ น่าจะพอคุยกันได้ คนคนนี้เขาอยากจะซื้อคอนโด ซื้อรถ เนี่ย ซื้อคอนโด ซื้อบ้าน ซื้อรถ เขาอยากจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ ตอนนี้มีงานเข้ามาเยอะเลยแหละ แล้วเขาก็มีลูกศิษย์ มีคนสนใจจะมาเรียนอะไรกับเขาเนี่ย มี เขาเป็นคนที่มีมรดกมาก เหมือนเขาอยากจะไปต่างจังหวัดนะ อยากจะไปไหว้พระที่ต่างจังหวัดอยู่ อยากจะไปทำบุญในต่างจังหวัด โอ้นี่ชัดเลย อยากจะไปต่างประเทศ อยากจะเดินทางไกลเพื่อที่จะไปต่างประเทศ เหมือนเขาอยากจะทำบุญ ห้าสิบบาทให้กับสัมภเวสีผีบ้านผีเรือน เขาคนคนนี้อยากจะทำบุญให้ผีบ้านผีเรือนนั่นแหละ ตอนนี้เขากำลังสับสนชีวิตอยู่ แสดงว่าคนคนนี้น่าจะอายุเยอะแล้วนะ เหมือนเขาอยากจะ อยากจะเนี่ย อยากจะได้ถ้วยรางวัล อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต อยากจะมีชื่อเสียง อยากจะถูกหวย อยากจะจับฉลากชิงรางวัลได้ เหมือนตอนนี้เขากำลังสับสนอะไรบางอย่างอยู่ คนคนนี้เวลาเขามีปัญหาอะไรอ่ะ เขาชอบ วิ่งไปหลบหลังแม่ พอทะเลาะกับเมีย ก็วิ่งไปหลบหลังแม่ พอทะเลาะกับแฟนก็วิ่งไปหลบหลังแม่ อ่า เป็นคนที่แบบ ลูกแง่ เป็นพวกลูกแง่ คนคนนี้กำลังจะได้เงินก้อนโตนะ อาจจะได้เงินก้อนโตมาจากการขายที่ดิน กำลังจะได้เงินก้อนโตมาจากการขายที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์บางประเภท เขามีความสุขกับการได้ท่องเที่ยว การไปนั่งเรือ การไปล่องทะเล คนคนนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก บอกได้เลยว่ามีชื่อเสียงมาก อาจจะเป็นดารา เป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็นยูทูบเบอร์ เป็นอินฟลูเอนเซอร์คนดัง เป็นยูทูบเบอร์คนดัง เป็นดารา เป็นนักร้องดังอะไรแบบเนี้ย คนคนนี้มีชื่อเสียง เขากำลังจะมีชีวิตที่ดี เพราะว่าตอนนี้เขาจุดเทียนให้ตัวเองอ่ะ เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เปลวเทียนให้แสง รามคำแหงให้ทาง คนคนนี้เขามีสติปัญญาทางธรรมนะ เขาก็อยากจะ กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีอ่ะ เหมือนคนคนนี้เขาก็อยากจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี แล้วก็อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี อยากจะหาเงินเยอะๆ อยากจะซื้อรถ อยากจะซื้อบ้าน คุณกับเขาอาจจะเคยเคยทะเลาะมีประเด็นกันน่ะ เขาก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องของกรรมหรือเปล่า เขามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ในชาติภพเนี้ย มันอาจจะเป็นเพราะกรรมเก่าที่เขาทำมาในอดีตอ่ะ เขาก็เลยคิดว่าอยากจะไปไหว้พระ ไปทำบุญ ไปกรวดน้ำ ไปขออโหสิกรรมให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวร เพราะดูจากไพ่แล้วเหมือนเขาอยากจะไปวัดนะ เนี่ยไพ่มันบอกว่าเขาอยากจะไปวัด อยากจะทำบุญ อยากจะขออโหสิกรรมให้เจ้ากรรมนายเวร อยากจะล้างกรรม อยากจะแก้กรรมอะไรของเขาอ่ะ เขาอยากจะเดินทางไปวัดในต่างจังหวัด อยากจะเดินทางไปวัด ดังๆ อยากจะไปเจอพระเกจิอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าคือตัวเขาเองอ่ะก็เป็นคนที่ เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมอ่ะ เขาก็อยากจะ อโหสิกรรมในชาติเนี้ย เพื่อที่ว่าชาติหน้าเนี่ย มันจะได้ไม่เป็นศัตรูกันอีก คือเหมือนกับว่าในชาติภพเนี้ย เขารู้แล้วไงว่าการที่คุณกับเขาเนี่ยมาเป็นศัตรูกันน่ะ มันเกิดจากกรรมเก่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยากจะ แก้กรรมล้างกรรมอ่ะ ให้ ให้มันจบสิ้นแค่ชาติเนี้ย ถ้าเป็นไปได้เหมือนเขาอาจจะอยากขออโหสิกรรมคุณก็ได้ เพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ย มันจะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเขา สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ